บ้านใหญ่ในค่ายตะวันออกครับอย่างน้อยสามจังหวัดครับนัดล้างตาหลังจากพ่ายส้มมาอย่างยับเยินในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
โอ้ต้องบอกว่าเลือกตั้งแปดกุมภาพันธ์หกสิบเก้า
อืม
ได้เวลา ได้เวลาที่บ้านใหญ่ จะล้างตาล้างแค้นหรือว่าอะไรแล้วแต่ส้ม
อ่า
โดยเฉพาะวันนี้เราจะโฟกัสไปซี่ที่ตะวันออกก่อน ที่ตะวันออกสำคัญสำคัญที่แพ้ส้มราบคาบครั้งนี้ได้เวลาล้างแค้นล้างคืนเอาคืนคือหนึ่งสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
สองชลบุรี
ชลบุรี
สาม
ระยอง
ระยองนี่สามจังหวัด
บ้านใหญ่ค่ายตะวันออกทั้งหมด
ครับ
พ่ายส้มยับเยินที่สุดในรอบที่ผ่านมา
ครับ
นี่อัศวเหม ล้มกันทั้งกระดานครับ
รู้สึกว่ายกจังหวัดดิ
ยกจังหวัดครับ
ส้มยกจังหวัด
ใช่ คุณปลื้ม
โอ้นี่
และชมกลิ่นสองสองบ้านบ้านใหญ่กับบ้านใหม่รวมพลังส้มเข้าแทรกเหมือนกันครับ
ครับ เพราะที่ผ่านมาเขาแยกกันเดินไง
อืม
แล้วครั้งนี้รู้บทเรียนแล้วแยกกันเดินเนี่ยส้มแทรก
ครับ ใช่
ครั้งนี้รวมกัน
และบ้านใหญ่ ในพื้นที่ระยองครับปิตุเตชะทั้งพี่ทั้งน้องครับ
เออ ครับ
ทั้งปิยะปิตุเตชะและสาธิตปิตุเตชะครับลูกกำนันสาครเนี่ย
<laughs>
ถูกล้างบางโดยส้ม
ซึ่งระดับ
ยกห้าเขตครับ
คือทั้งสามจังหวัดนี้ถือว่าบ้านใหญ่ที่อยู่ยาวนาน
อืม
คงทนยั่งยืนมากนะ
โอ้โห
แล้วก็การเมืองระดับชาติการเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ย เอายากฮะเอาลงยากแต่ที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วลงฮะ
อ่า ลงดูปีหกนะ
อ้าวขอสมุทรปราการ
ส้มล้มอัศวเหม
เออ
นี่ อัควัต อัศวเหมแพ้พนิดามงคลสวัสดิ์จากก้าวไกล
เออเออ
แพ้ไปหลุดลุ่ย
ลุยลุย
นะวรพรอัศวเหมแพ้วุฒินันท์บุญชูแพ้ไปหลุดลุ่ย
นี่ปาโซเองนั่นเลย
ต่อศักดิ์อัศวเหมแพ้บุญเลิศแสงพันธ์จากก้าวไกลไปพิมพ์อัศวเหมซึ่งเป็นทายาทรุ่นสามจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ในพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เป็นครับ
นี่ไปอยู่ ไม่ได้เข้าสภา
ใช่ครับ
เออ
ตอนนี้อัศวเหมซึ่งครองเก้าอี้มาอย่างยาวนานในสมุทรปราการ
ตั้งแต่ปีสองพันหนึ่งร้อยสิบแปดโอ้นานมากนะตอนนั้นมีปีโอเกิดแล้วยัง
พี่วีดู เกิดแล้ว ประกาศทวงคืนครับ
<laughs> โอ้โห
ตระกูลบ้านใหญ่ในสมุทรปราการพักลบกันครับ
ครับ
หันมาจับมือกันเสื้อส้ม
อ่ะมาดู
ล้มส้มครับและบ้านใหญ่รอบนี้เดิมทีแตกกันระหว่างเพื่อไทย
เออ
ระหว่างคนอื่นๆนะครับจับมือกัน
ครับ
นี่วัฒนาสวเหมจับมือกับวรชัยเหมะ
อืม เออ
จับมือกับเฮียสงครามกิจเลิศไพโรจน์
สงคราม นี่เจอ
และจับมือกับประชาประสบดี นี่
หัวใจสำคัญตกลงคือ
ไม่แข่งกันเอง
เราไม่แข่งกันเองนะ เราจับมือแล้วไปแข่งกับส้ม
คุณรู้ไหมทำไมเขาไม่แข่งกันเองเขาบอกว่าสมุทรปราการถ้าเอาบ้านใหญ่มารวมกันอันดับหนึ่งอันดับสอง ชนะส้มแทบทุกเขตครับ
เอาแบบนี้เลยเขาไปดูสถิติแล้วนะ
สถิติเรียบร้อยมาเลยชนะส้มทุกเขต
โอ้นี่หาก คำนวณคะแนนปีหกหกหากรวมอันดับสองอันดับสามเพราะอันดับหนึ่งในส้มก็เอาไปไง
อ่า
บ้านใหญ่บวกเพื่อไทยชนะคะแนนพรรคส้มได้เกือบทุกเขตเลือกตั้ง
อ้าวมาดูรอบนี้เขาจะสู้กันยังไง
กลยุทธ์
บ้านใหญ่อัศวเหมยกทัพไปทั้งหมดปึ้งเลย
เออ
และส่งปาร์ตี้ลิสต์ไปสามคนเข้าเพื่อไทย
อ่าอ่า
บัญชีปาร์ตี้ลิสต์คือต่อศักดิ์อัศวเหม
ครับ
ธนประเสริฐจันทรรักษ์รังสี
อืม
จาตุรนต์นกขมิ้นนี่ปาร์ตี้ลิสต์
ของอัศวเหมนะ
ใช่และทั้งหมดรอบนี้อัศวเหมเหมะนะกิจเลิศไพโรจน์นะครับประชาประสบดี
อืม
ส่งทายาทเข้าลงหมดเลย อัครวัฒน์ ยงยุทธพินโย
อ๋อเขากระจายนะเขากระจาย
นี่คุณดูดิกระจายไปแทบทุกเขตครับเพื่อไปสู้กับอะไร
เออ ครับ
สู้กับทัพส้มครับ
ครับ
ทัพส้มตอนนี้พี่วีดูนัดล้างตากันเลย
เออนะ
นี่อัครวัฒน์ล้างตาพนิดา
เอ้า เออ
เออนะยงยุทธสุวรรณบุตรรอบนี้ส่งเข้ามาไปล้างตากับรัชนก นี่
อ๋อนี่ก็แรง
พินโยกิจ เลิศไพโรจน์
ไพโรจน์
ล้างตาพี่ชัย นะพันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์นี่
<laughs> ครับ
อดีตผู้บังคับการที่ชลบุรีนะเข้ามาเป็นตัวแทนไปล้างตาชนสิทธิ์
อืม ครับ
ทุกพื้นที่นะครับ
ทุกพื้นที่เลยนะ
ทุกพื้นที่
ชนกันหมัดต่อหมัดหมดเลยนะ
ไม่มีใครยอมใครครับ
ครับ
รวมพลังบ้านใหญ่ มาสู้ศึกส้มครับ
ครับ
ผลการอย่างคะแนนล่าสุดสดๆร้อนๆ
อืม
จากโพลภายในของเพื่อไทยและโพลในส่วนของเนชั่นพบว่าอย่างนี้ พื้นที่ทั้งหมดสมุทรปราการตอนนี้ถูกแบ่งครับ
ครับ
ส้มจะตกประมาณ สี่ถึงห้า ที่นั่งครับ
อืม
แดงเข้ามาเลยพี่วี
แปดเขตใช่ไหม
ใช่ นะแดงเข้ามา สามถึงห้า และสีอื่นมีโผล่หนึ่งครับ
อ๋อ
อ่ามีโผล่หนึ่งครับทำไมเขามั่นใจครับ
ครับ
ดูรายชื่ออบตสมุทรปราการครับ
<laughs>
พระพี่วีดูคนใหม่เข้ามาเนี่ยคนใหม่เข้ามาสามคน
คนใหม่คนใหม่
คนใหม่อบตบางด้วน
นี่
เนี่ย
คลองด่าน
คนใหม่ที่อบตคลองด่าน
แล้วคนใหม่ที่
คนใหม่ที่
บางกระเจ้า
บางกระเจ้า ที่เหลือ
อันเดิม คนเดิมหมดเลยเหรอ
คนเดิมครับแสดงว่า เครือข่ายท้องถิ่น
ครับ
แน่นปึกครับ
คนเดิมคือเครือข่ายของบ้านใหญ่ท้องถิ่น
อ่า
ครับ
อันนี้สมุทรปราการ
ไอ้นั้นสมุทรปราการดูจากน่าสนใจยิ่งและก็การเลือกตั้งอบตที่ผ่านมาสะท้อนแล้วว่าบ้านใหญ่ยังเป็นแก่นแกนสำคัญอยู่ไปจังหวัดต่อไปฮะ
ชลบุรีลูกน้ำเค็มครับ
ชลบุรี ครับ
รอบนี้เป็นปรากฏการณ์เพื่อนพี่วี นะครับ
<laughs>
มาจับมือกับพ่อของลูกชาย ของที่เป็นเพื่อนของลูกชายผม คือบ้านใหม่สุชาติชมกลิ่น
ครับ ครับ
จับมือกับบ้านใหญ่สนธยาคุณปลื้มครับ
อืม
ชลบุรีมีสส
สิบสิบคน
สิบคนครับ
มีเอ่อเอ่อลงไอ้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นคน
รอบที่แล้วส้มคว้าไปเจ็ดที่นั่ง
โหเยอะมาก
ปล่อยให้เพื่อไทยได้หนึ่ง รวมไทยสร้างชาติหนึ่งพลังประชารัฐแค่หนึ่งครับ
ครับ
รอบนี้ถ้าสองคนนี้ไม่รวมกันนะ
อืม
แพ้ส้ม
ครับ
แต่รอบนี้พอรวมกันแบ่ง ห้าห้า
ครับ
สุชาติชมกลิ่นเขตหนึ่งถึงเขตห้าดูปั้งเลย
อ่าถูกต้องปรับกลยุทธ์ชัดเจน
บ้านใหญ่สนธยาคุณปลื้ม
หกถึงสิบ
ดูหกถึงสิบ
เพราะ
ตอนนี้นะเขา cross board แล้วพี่วี
เพราะบอร์ด
ผมได้ยินว่าบ้านใหม่สุชาติชมกลิ่นเข้ามาช่วยเขตหกสุรสิทธิ์
เอาแน่นอน
<laughs> เพราะว่ามีพื้นที่บางพื้นที่ต้องอาศัยนายกเจตครับ
ครับ
เข้าไปช่วย สุรสิทธิ์
อืม
นะครับตอนนี้นี่คุณดูดิคุณไม่เคยเห็นหรอกภาพแบบนี้
นี่
นี่นี่ที่บ้านก็ด้วยนะเป็นเพจบ้านใหญ่นะ
ครับ เอ่อ
จับมือกันลงตัวเข้าไปคุยทานข้าวกันอยู่ตลอดเวลาเลย
อันนี้อันนี้อันนี้คือภาพล่า อันนี้ภาพล่าสุดนะ
เออ
ครับโอ้นี่เอา
<laughs> เป็นปรากฏการณ์หนึ่งตัวแทนที่สู้ศึกใน ลุ่มน้ำลูกน้ำเค็มที่ชลบุรีมาดูครับ
อ่ะ
นี่ตัวจริงลงจริง สุชาติชมกลิ่น
ลงเอง
ลงเองแค่พื้นที่นี้ชลบุรีแสนสุขอ่างศิลา
เออ
ชนกับวรสศิริลักษณ์
โอ้
นะ
ลงเอง
ตัวแปรเขาบอกว่าอยู่ที่เพื่อไทยรัฐรุตแต่ตอนนี้ขาดละ
น่าจะขาด
ขาดละ
ขาดแล้วเขตนี้ขาด
เขตสองเขาบอกนี่ธนวัฒน์ภาวสุ
ครับ
ภูมิใจไทยไปสู้กับวันนิดา
เออ
นพสิทธิ์ นะน้องเพชร
ครับ
จากพรรคประชาชนโดยมีตัวแปรอีกคนตอนนี้ <laughs> ลูกกำนันบัก
อ่า
จองชัยวงศ์สายทองจากพรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
เสียงดีวันดีคืนอยู่นะ
ครับ
อ่าไม่แน่เขาเป็นเจ้าถิ่นมาก่อน
อ่ะ
อ้าวเขตสาม
แต่ว่าแต่ว่าภูมิใจไทยของคุณสุชาติยังยังนำอยู่
ยังนำอยู่
อ่ะ
สิทธิพัฒน์ภาวสุภูมิใจไทยเหมือนกัน
ครับ
สู้กับแชมป์เก่าจะล้มแชมป์เก่าครับชวานพลเมืองดี
อืม
จากพรรคประชาชน
ครับ
นะครับเขาบอกพายุเนื่องจำนงแทรกแต่ตอนนี้เริ่มทิ้งห่างแล้ว
อ่า
นะอ้าวเขตบ้านบึง
เอาเป็นไง
จิรวุฒิสิงโตทอง จะล้มลิขิตอัศวจารุนะครับ
ครับ
จากเพื่อไทยและนภัสวรรณมณีรัตน์
เพื่อไทย ครับ
สู้กับใครสู้กับณรงค์ธรโพหมื่น
ครับ
จากประชาชนและมีประมวลเอ็มเปียแทรกเข้ามาอยู่ครับ
เออ
ตอนนี้
นี่คือห้าเขตในการดูแลของคุณสุชาติชมกลิ่นอีกห้าเขตในการดูแลของสุริยาคุณปลื้ม
ห้าเขต นี่ นี่เข้ามาดูเขตที่หก
เขตที่หกเนี่ย
สุชาติชมกลิ่นเข้ามาช่วยสุรสิทธิ์นิติวุฒิวรรักษ์ครับ
ครับ
ไปช่วยเพื่อสู้กับสรกิจผลลูกอินครับ
อืม
จากเพื่อไทยและนฤมาศเปี่ยมบัณฑิตครับจากพรรคประชาชนครับ
ครับ
พรรคประชาชนเนี่ยตอนนี้พอแดงเข้าไปแทรกเนี่ยนะเริ่มมีปัญหานะ
ครับ
นี่เขตเจ็ดสงกรานต์ภาชนะ สู้กับนฤพลนิยมทรัพย์และสหัสวัตรคุ้มคงเขาบอกว่าตอนนี้เขารวมพลังกันนี่ล้มสหัสวัตรครับ
อืม <laughs>
<laughs> เขตเจ็ดเนี่ยก็จะล้มสหัสวัตรกัน
เขตเขตนี้ก็รู้ว่าจะล้มใคร อ้าวเขตแปด
ชาวลิตแสงอุทัย
เออ
นะ จะไปล้มมนัสวินจันเจริญจาก
ครับ
ประชาชนครับ แมนอินทรพิทักษ์
อืม
นะจะไปสู้กับยอดชายพึ่งพรจากพรรค
ประชาชน
ประชาชนครับ และคู่ต่อกรที่ดุเดือดเลือดพล่านที่สุด
อยู่เขตไหน
เขตสิบครับ
โอ้โหนี่
ตอนนี้พันธกรใคร่ครวญกับสถิรัตน์เนี่ยสูสีคู่ขี้แต่คะแนนดีวันดีคืนคือพลเรือตรีนพดลครับ
ครับ ครับ
บงกฎการครับ
ประชาธิปัตย์เหรอ
ประชาธิปัตย์เขาบอกว่าสัตหีบตอนนี้นายพลคะแนนดีครับ
ครับนี่ นี่
สนามเมืองชลรอบนี้จะเป็นปรากฏการณ์เรื่องหนึ่งครับ หมดยุคสามปอ เข้าสู่ยุคภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาชนกล้าทำจะโผล่เปล่าและส้มจะเหลือเท่าไหร่ครับ
เพื่อไทย ประชาธิปัตย์ ครับนี่
นี่ปรากฏการณ์แบบนี้
นี่คือภาพ นี่คือภาพบ้านใหญ่บ้านใหม่ก็คุยกันแสดงว่าเอาจริงเอาจังมากครั้งนี้และใครที่ติดตามต้องบอกว่าชลบุรีดุเดือดมากเพราะเป็นการศึกล้างตาล้างแค้นกัน
ล้างตา
ยี่สิบเอ็ดมกรา
อ่ะ
เนชั่นจะไปจัดดีเบตที่นั่นนะ
ใช่
นะ <laughs> ที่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 ศาลากลาง
ที่สาไอ้ไอ้ศาลาว่าการเมืองพัทยา
ไอ้ เมืองพัทยายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมกรา
เอาพื้น พื้นที่พื้นที่หนึ่ง ร้อนแรงละอุไม่แพ้ทั้งสมุทรปราการและเมืองชลนั่นคือระยองครับ
ระยอง ระยอง
ผลการเลือกตั้งอบตครับ
ครับ
หนึ่งอบตคืออบต มาบยางพรครับ
อืม
ตัวแทนพรรคส้มนาแครงรัตยาเงินท้วม
ครับ
แข่งกันพรรคประชาชนส่งทีมไปช่วยเต็มที่
ครับ
หาเสียงโซเชียลมีเดียเต็มที่ ปรากฏว่าแพ้ครับ
<laughs>
นี่พรรคส้มแพ้ นะครับแพ้สุชินเชียงเงินนายกเก่าครับ
อืม ครับ
เขาบอกกระแสระยองลด
อ๋อกลับมา
แต่มันจะลดจริงหรือเปล่าเพราะการเมืองท้องถิ่นกับการเมืองใหญ่คนละเรื่อง
อ่า
ระยองรอบที่แล้วบ้านใหญ่ปิตุเตชะไร้ที่ยืนครับ
<laughs>
พี่วีดูนะสาธิตปิตุเตชะ
สาธิตก็ตกเออ
หมอบัญญัติเจตเจตนจันทร์ธาราปิตุเตชะ
เออ ครับ
วิชัยล้ำสุทธิสมพงษ์โสพล
และ
ลมทั้งกระดานเกลี้ยงครับ
เกี้ยง ครับ
รอบนี้ นี่บ้านใหญ่ระยองทั้ง สา สาธิตปิตุเตชะ
ครับ
ซึ่งอยู่ประชาธิปัตย์และพี่ชายคือนายกช้าง
ครับ
ปิยะปิตุเตชะที่อยู่ภูมิใจไทย พี่กับน้องบอกว่าเราลบกันไม่ได้แล้วต้องช่วยกันครับ
เพราะต้องดูระยองว่าจะเป็นการล้างตาส้มได้สำเร็จหรือไม่เมื่อประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยต้องจับมือต้องมาคุยกันเพราะถ้าไม่ทำแบบนั้น ทั้งประชาธิปัตย์ทั้งภูมิใจไทยและบ้านใหญ่ปิตุเตชะเนี่ยจะไม่มีที่ยืนอีกครั้งนะ
ไม่มีที่นี่พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะพี่วีเขาป้องกันส้มเข้าเลย
ครับ
คือที่ไหนคุณรู้ไหมแปดริ้วครับ
แปดริ้วใช่ไหม
ทีมเฮียทิทีมเฮียเป้าทั้งหมดรวมพลังรวมถึงฉายแสงด้วย <laughs> รวมพลังป้องกันส้มเข้าแทรกที่แปดริ้วครับ
โอ้ต้องบอกนี่คือตัวอย่างแค่สมุทรปราการชลบุรีและระยองเท่านั้นฮะที่เห็นแบบต้อง บ้านใหญ่ต้องการล้างตาล้างคืนกับส้มแต่มีหลายพื้นที่ที่โมเดลใกล้เคียงกัน